ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะออกไป หาพี่เบิร์ดหน่อยนะครับผม ไปเล่นกับแกหน่อยไม่ได้ไปหาแกนานแล้ว อ๋อ โอ้ ไม่ได้ขับนานนะ จอดยาวๆเลย วันนี้ออกเอาออกมาขับหน่อย ร้อนคอแน่เลย วันนี้แดดร้อนมากเลยนะครับอ๋อวันนี้วันพฤหัสรถขยะมาเก็บขยะนี่หว่าโอ้ใจเย็นวัยรุ่น ตกใจหมด <laughs> X-Max ก็ลอย S พันก็ลอย เป็นเนินที่สูงมากเลยนะเมื่อกี้คอสะพาน ลอยทุกคัน โอ้ my god โอ้โห พอไฟแดงเอ้ยพอไฟเขียวปั๊บโอ้โหออกกันเป็นฝูงเลยนะครับแก๊งมอเตอร์ไซค์ของเรา ยูเยะยูเยะเลยอะ เนี่ยผู้สาวขับ อะไรนะรุ่นอะไรเนี่ยคายเวป้าเลยอะ จิลโน่เหรอ ขับชิวจัดเลย เห็นมาตั้งแต่ไฟแดงที่แล้วแล้วนะครับคันหน้าเนี้ย ขับโคตรชิว เราเหรอ โอ้โหขาจะไหม้แล้วเนี่ย ทั้งแดดก็ร้อนทั้งเครื่องก็ร้อน เอ่อแลกกันไหมครับผู้สาว แลกรถกับผมไหม <laughs> ตอนนี้ อ๋อไม่ไปอ่ะ อย่าเบรกกันอย่างนี้สิ ฮะ ไปทางไหนดีเนี่ยกูเนี่ย อ้าวผู้สาวหายแล้ว ผู้สาวหายเลย นี่ดูรองเท้าด้วยรองเท้าโคตรเท่อะ นี่คือแบบออกจากบ้านมาลืมเปลี่ยนรองเท้าปะเนี่ยอันนี้เหมือนรองเท้าใส่ในบ้านเลยนะ <laughs> เออโคตรเจ๋งอะ ชิวจัดเลย ดูจากรองเท้าก็น่าจะรู้นะ What What โอ้ โอ้แน่นอนแน่นอน เออแล้วครับตอนนี้เราก็อยู่แถวเอ่อใกล้ๆตึก จี เอ็ม เอ็ม Gaming แล้วนะครับ โอ้แล้วตอนเที่ยงพอดีด้วยโอ้โหเหมือนรู้เวลา สาวๆออฟฟิศก็จะออกมาหาข้าวกินนะครับนี่เราจะเดินกลางร่ม ออกมาหาทานข้าวเที่ยงเอ่อข้าวมื้อกลางวันนะครับผม เต็มเลยครับ ถ้าใครขับรถเก๋งหรือรถคันใหญ่มาก็แนะนำอย่าอย่ามานะครับเส้นนี้รถโคตรติด ดูดิ คนเดินให้พันเลยอะ โอ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว หิวน้ำมากๆเลยตอนนี้ อืม ไม่รู้พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดแกจะปิดร้านไปซื้อของก่อนนะ เพราะว่ามาทีไรก็แกชอบปิดร้านแล้วก็ไปซื้ออะไรซื้อของอะไรเงี้ย กะว่ามาเซอร์ไพรส์แกโดนเซอร์ไพรส์กว่าอีกแต่ไม่รู้วันนี้ผมจะโดนเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูกัน แต่ผมคาดเดาไว้แล้ววันนี้แกไม่น่าจะไปไหนนะ เห็นแกซื้อของไว้ในร้านเต็มเลย ไม่น่าจะออกไปไหนแล้วนะ โอ้พี่เขาใจดีไว้ให้เราไปก่อน อ้าว โดนเซอร์ไพรส์อีกแล้วกู เรียบร้อยดิ เรียบร้อยไปดิ อีกแล้วเหรอ เรียบร้อยดี